ดีใจมากๆนะครับนะฮะนี่ขนาดเป็นวันออกพรรษานะครับ นะฮะถ้าไม่ตรงออกพรรษาผมคิดว่าพ่อแม่พี่น้องจะเดินทางกันมาเยอะกว่านี้นะครับ นะฮะเดินทางกันมาเยอะกว่านี้นะครับแล้วก็ พี่น้องเรานะครับทางภาคอีสานโคราชปักธงชัยลพบุรีก็ ถูกน้ำท่วมนะครับนะฮะนี่แหละครับเหตุการณ์นะครับนะฮะที่น้ำท่วมมากๆเป็นเพราะอะไรครับพ่อแม่พี่น้อง ตัดไม้ทำลายป่าใช่ไหมครับ แต่นี่พ่อแม่พี่น้องเรามาช่วยกันอนุรักษ์ป่าไม้ด้วยนะครับมาช่วยกันดูแลแนวเขตนะครับอาณาเขตของประเทศไทยนะครับเป็นสิ่งที่คนไทยต้องทำกันทุกคนนะครับนะฮะ
ครับผมตอนนี้ ทางพันธมิตรพัทลุงนะครับ อันนี้ตัวแทนหมู่บ้านนะครับ
ตัวแทนหมู่บ้านครับผม
เชิญด้านขอเชิญด้านหน้าเลยนะครับ ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ เดินทางมาไกลนะครับ
อ่านะครับ อันนี้เป็นน้ำใจจากพี่น้องจากพัทลุงนะครับ นะครับก็เดินทางกลับก่อนนะครับก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยและโชคดีนะครับกลับไปซื้อหวยก็ขอให้ถูกรางวัลใหญ่ๆนะครับ ขอบคุณครับ โอ้ยโดนแซวโดนแซว นะครับนะฮะศรีราชามีขึ้นไหมครับ นะฮะ ก็นะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับก็ผมก็ขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องนะครับที่ได้มาร่วมกันเยี่ยมเยียนนะครับพ่อแม่พี่น้องสันปันน้ำนะครับวันนี้เราตั้งใจที่จะไปหมู่บ้านหนึ่งต่อสองแสนด้วยนะครับแต่ไปเจอไปเจอเหตุการณ์ซะก่อนที่มันไม่น่าจะเกิดขึ้นในประเทศไทยในผืนแผ่นดินไทยนะครับนะฮะที่คนไทยต้องมากีดกันกันเองนะครับไม่ให้เราไปบนผืนแผ่นดินไทยใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้อง อย่างนี้เราต้องไปเที่ยวที่สระแก้วอีกสักครั้งไหมครับ นะครับอยากไปครับอยากไปนะครับยังแค้นไม่หายนะครับโดนจับบนผืนแผ่นดินไทยโดยไม่ได้รับอนุญาตจากเขมรครับพ่อแม่พี่น้อง มันแปลกไหมครับข้อหานี้ นะครับเดินบนผืนแผ่นดินไทยแต่ไม่ได้รับอนุญาตจากฮุนเซนนะครับเลยโดนทหารเขมรจับกุมนะครับนะฮะตอนนี้เราก็รอ ศาลนะครับออกหมายจับทหารเขมรเคยเจอไหมครับ นะฮะเคยเห็นไหมครับ รอดูครับเป็นตัวอย่างนะครับห้าคนไทยที่ถูกทหารเขมรจับกุม จะแจ้งความดำเนินคดีแจ้งไปแล้วครับตอนนี้ ทางตำรวจนะครับกำลังดำเนินการขั้นต่อไปนะครับคือออกหมายจับทหารเขมรครับ
ควรจะมอบให้กับผู้ใหญ่บ้านเหมือนเมื่อสักครู่ที่ผ่านมา แต่ว่าเมื่อน้องเมย์ของอุดรธานีและคุณแม่นะฮะ ต้องการที่จะบริจาคให้คุณอธิวัฒน์บุญชาติเนี่ย นำเงินบริจาคอันนี้เนี่ยไปทำอะไรก็ได้เพื่อเป็นประโยชน์ของหมู่บ้านสันปันน้ำต่อไปนะครับผมก็ขอมอบในนามของอุดรธานีให้เลยครับ นะครับ ครับพี่น้องครับ ผมก็คงจะใช้เวลาเพียงเท่านี้ก่อน ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับพระสยามเทวาธิราช ที่พวกเราเคารพนับถือ ได้โปรดคุ้มครองประเทศไทยของเราให้รอดปลอดภัยเถอะ ขอบคุณมากครับ
เช้าวันนี้ มาถึงปั๊บก็ได้ล้างหน้าล้างตากินกาแฟเล็กน้อย พี่วีระบอกว่าจะพาไปเที่ยวตาเหมือนทม ก็ได้เที่ยวจริงๆครับ <laughs> นะครับ ได้เที่ยวที่น่าประทับใจแต่พี่น้องครับ ผืนแผ่นดินไทยเนี่ย คนใต้เนี่ย จะมาเที่ยวเมื่อไหร่ก็ได้ใช่ไม่ใช่ แต่ความจริงวันนี้ที่มันมีค่าที่สุดคืออะไรครับ ความจริงก็คือคนไทย เข้าผืนแผ่นดินไทยไม่ได้ แล้วรัฐบาล ปล่อยให้เขมรมันครอบครองผืนแผ่นดินไทยนี่มันประเทศอะไรวะครับพี่น้อง เออแปลกเอาโหหน่อยพี่น้อง เบื่อจะพูดถึงอภิสิทธิ์และอภิสิทธิ์รอตอแหลเบื่อผมเบื่อจริง เบื่อไอ้บ้าเนี่ย ขี้เกียจพูดกับมันแล้ว วันๆมันทำแต่เรื่องของตัวเองเพื่อความอยู่รอด ของตัวเอง พี่น้องครับ วันนี้เนี่ยสิ่งที่พี่น้องภาคใต้ ประทับใจที่สุดคืออะไรครับ นั่นก็คือ การต้อนรับจากทหาร จากตำรวจเองก็ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นทหารพราน แล้วต้อนรับด้วยอาวุธหนักทั้งนั้นพี่น้อง ตั้งแต่ อาร์ พี จี เอ่ย นะครับ เอ็ม สิบหก เอ่ยทั้งทั้งที่อาวุธเหล่านี้มาจากภาษีอากรของพวกเราและโดยเฉพาะปากกระบอกปืนมันหันมาหาผู้เสียภาษีอันดับหนึ่งของประเทศอย่างคนใต้ครับพี่น้อง นะครับให้แต่ละจังหวัดได้แนะนำตัวแล้วก็พูดถึงความรู้สึก ที่วันนี้ ได้มีกลุ่มผู้ซึ่งหลงผิด แล้วก็มีกลุ่มนักการเมืองชั่วๆคอยบงการ มาทำลาย ความคิดความปลองดองการสมานฉันท์วันนี้สิ่งที่คนใต้เราต้องการไปเยี่ยมเยือนตาเหมือนทมนั่นก็คือ การที่มีพี่น้องที่หมู่บ้านเนี่ยจูงมือเราไปเพื่อที่จะให้เห็นว่า ความขัดแย้งมันไม่มีอยู่จริงในหมู่ชาวบ้านและจะเป็นการโปรโมทแหล่งท่องเที่ยวใช่ไม่ใช่พี่น้อง
เที่ยวนะครับปราสาทตามันทมนะครับ แล้วก็ได้รับการต้อนรับอย่างดีนะครับ จากพี่น้องคนไทยของเรานะครับ ที่ออกมาต้อนรับเรานะครับ เป็นภาพที่น่าอดสูเป็นอย่างยิ่งนะครับ คนอีสานลงไปทำมาหากินอยู่ทางใต้เยอะแยะครับพี่น้อง พวกเราไม่เคยต้อนรับเขาแบบนี้นะครับ เราให้การต้อนรับเขาอย่างดีนะครับ เขาอยู่ที่ไหนเราไม่เคยไปเกะกะระรานนะครับ เราไม่ต้อนรับเขาแบบว่ามีคนเอาซื้อเหล้าไปให้กิน และออกมาทำเกะกะระรานนะครับ ก็ฝากนะครับฝากถึงพี่น้องคนไทยด้วยกันนะครับ วันนี้ท่านทำผิดแล้ว วันหน้าก็อย่าให้ผิดซ้ำนะครับ มันทำให้เสื่อมเสียภาพพจน์พี่น้องอีสานทั้งหมดนะครับ ขอบคุณครับ
ผมนันทปรีชากำทองจากประจวบคีรีขันธ์พี่น้องที่เคารพครับ เหตุการณ์วันนี้นะครับ ไอ้เราคิดลงไปลึกว่าการออกแบบตรงนี้นะครับไม่ใช่เกิดขึ้นจากพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ แต่จะมาจากสิ่งไหนนั้นหรือใครเป็นผู้ออกแบบนั้น คิดว่าพวกเรานะครับคงจะนึกออกและมีคำตอบกันอยู่ในใจแล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ครับที่เกิดขึ้นณวันนี้นะครับปรากฏการณ์เหล่านี้ รัฐบาลจะปฏิเสธความรับผิดชอบไม่ได้ ซึ่งตามหลักจริงๆแล้วพี่น้องที่เคารพครับเราจะไปเยี่ยมชมเราจะไปเยี่ยมเยียนพี่น้องเราหยิบยังหยิบยื่นสิ่งเล็กๆน้อยๆซึ่งหมายถึงนั้นน้ำใจซึ่งกันและกันแต่สิ่งที่พวกเราได้รับวันนี้ คิดว่าทุกท่านคงจะอดสูใจและละอายแก่ใจที่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในประเทศไทยของเราครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสุรศักดิ์อ่าวเจริญนะฮะเป็นตัวแทนของสงขลานะครับ ก็ฝากไปยังพี่น้องทางสงขลาก่อนนะครับวันนี้เราได้รวบรวมน้ำใจจากพี่น้องสงขลามานะได้ยื่นกันกับพี่น้อง หมู่บ้านสันปันน้ำและก็หมู่บ้านหนึ่งต่อสองแสนนะครับที่จะมอบในลำดับต่อไป นะฮะ ก็ถึงมือหมู่บ้านพี่น้องสันปันน้ำแล้วนะครับพี่น้องสงขลาครับ นะครับแล้วก็ที่อยากจะบอกส่วนหนึ่งก็คือพี่น้องเรานะได้นำพระพุทธรูปพระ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 รูปนะครับหลวงพ่อทวดนะครับไม่ใช่พระพุทธรูปผมพูดผิดขออภัย นะรูปหล่อหลวงพ่อทวดนะครับที่ที่เคารพบูชาของคนภาคใต้แล้วก็ของคนไทยทั่วทั้งประเทศ นะ อิทธิฤทธิ์ท่านมีในการคุ้มครองผู้ที่ทำความดีนะครับ หมู่บ้านสันปันน้ำเป็นหมู่บ้านที่ทำความดีเพื่อประเทศชาติเพื่อประชาชนนะเราชาวสงขลาก็ขอมอบหลวงพ่อทวดเพื่อคุ้มครองหมู่บ้านสันปันน้ำด้วยครับ เดี๋ยวยังมียังไม่หมดนะครับ ยังยังมีที่เรารวบรวมมานะครับจากทางสงขลามอบให้เป็นสมทบกับหมู่บ้านสันปันน้ำนะครับขอเชิญวิวัฒน์รับมอบด้วยครับขอบคุณครับ
ก็เดี๋ยวข้างซ้ายนะครับมีอีก สามจังหวัดนะครับก็ไปที่พังงาก่อนนะครับ
กราบขอคารวะพี่น้องคนไทยทุกคนที่ยืนอยู่บนผืนแผ่นดินไทยอย่างนี้ วันนี้ดิฉันสมปรปังงาค่ะ วันนี้มีความประทับใจอย่างมาก ประทับใจที่ความไม่เอาไหนของรัฐบาลไทย ของตำรวจของทหารของข้าราชการที่เป็นปีเป็น ไส้ศึกให้กับคนไทยด้วยกัน วันนี้เราเจ็บปวดมาก ดิฉันจำได้ คนไทยกันนั้นโดยโดยสุนทรรักรงเราไปกันสิบเก้าสิงสิบเก้ากันยาเราไปกันที่ห้าสามเราไปกันที่ภูสลอนเราได้ต้อนรับอย่างอย่างนี้ด้วยรุนแรงกว่านี้อีกนะที่นั่นรุนแรงคนใครใครได้ไปบ้างตรงนั้นใครได้ไปบ้างค่ะเราคิดว่าเราคนไทยคงจะพบตรงนั้นเป็นครั้งสุดท้าย แต่วันนี้เรามาเจอรอบสองเราให้มึนทะลึนตึนไปหมดเลยค่ะ วันนี้คนไทยจำบ้านเลขที่ไม่ได้เลยค่ะมึนเลยวันนี้มึนเลย คิดว่าวันนี้ถ้าไม่ได้เห็นกับตัวเอง คิดว่าภาพนี้คงจะไม่ขึ้นกับประเทศไทย แต่วันนี้มันเกิดขึ้นแล้วค่ะ นี่เป็นหมายถึงว่าลางร้ายที่เราคนไทยที่ยังเป็น มวลชนตรงนี้แหละ เราต้องช่วยกันรักษาผืนแผ่นดินให้จงได้และช่วยสื่อไปต่างๆให้กับลูกหลานของคนไทย และเด็กๆที่อยู่ตรงนี้ ป้าสมปรขอกรุณาให้เอาทุกคนที่ตรงนี้เป็นตัวอย่าง อย่าทิ้งผืนแผ่นดินไทย เราคนใต้จะไม่ยอมทิ้ง เราจะขอสัญญาไว้หน้าจุดสันปันน้ำตรงนี้ว่าเราไม่ทิ้งคนสันปันน้ำเมื่อมีอะไรเราคิดว่าทุกตารางนิ้วเป็นของคนไทย เราคนใต้ก็เป็นคนไทยจะช่วยรักและหวงแหนพื้นแผ่นดินไทยทุกตารางนิ้วด้วยค่ะค่ะ
สวัสดีครับ ผมเกียรติศักดิ์นะครับ จากเครือข่ายพันธมิตร สิบหก จังหวัดภาคใต้สุราษฎร์ธานีนะครับ ผมเป็นคนใต้ที่พูดกลางได้ชัดเจนที่สุด ครับ คือ จากเหตุการณ์วันนี้นะครับ เราคิดว่า จากเมื่อก่อนเราคิดว่าเราเป็นคนไทยเราจะเดินตรงไหนก็ได้ในพื้นแผ่นดินไทยนะครับ เป็นคนไทยด้วยกันไม่ว่าจะเข้าออกตรงไหนก็ได้ แต่ว่าวันนี้เจ้าหน้าที่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น รองผู้กำกับ ของสพอพนมดงรักนะครับ ทหารแล้วก็ฝ่ายปกครองคือนายอำเภอนะครับ ผมได้ได้เข้าไปฟังอาจารย์การุณนะครับ พูดกับทั้งสามคนนี้นะครับ รองผู้กำกับบอกว่า เเราอะ ที่ชาวบ้านไม่ให้เราเข้าไป เพราะว่ากลัวเราไปทำให้เขาเนี่ยเดือดร้อนนะครับ เราไปเราเคยไปทำให้เขาเดือดร้อนหรือเปล่าครับ ไม่เคยนะครับมีแต่ว่าเราได้รับต้อนการต้อนรับด้วยเอ่อ ก็พายุก้อนหินนะครับที่ภูตะลอนนะครับนั่นคือการต้อนรับที่เราโดนเราไม่เคยสร้างความเดือดร้อนให้ใครนะครับเราจะเข้าไป เหยียบย่ำบนพื้นบนพื้นแผ่นดินไทยนะครับเราเข้าไปเยี่ยมเยือนนะครับแต่ว่าเราได้รับการต้อนรับ ที่น่าอดสูมากนะครับ การ การกระทำครั้งนี้ผมว่านะครับเป็นการจัดตั้งนะครับจากฝ่ายปกครองแน่นอนนะครับชาวบ้านเนี่ยจะจะมีเพียงไม่กี่คนนะครับเพียงไม่กี่คนเป็นคนที่มีกลิ่นเหล้านะครับใครที่เข้าใกล้นะครับได้เห็นอาการเมาของพวกเขานะครับ ชาวบ้านที่ที่มามุงดูจำนวนมากนั้นไม่ไม่ต่างไม่รู้เรื่องเลยนะครับครับผมแล้วยังมีอีกประโยคนึงนะครับนายอำเภอนะครับได้บอกว่าพวกเราเนี่ยไปทำให้เขาพอเราเข้าไปแล้วจะทำให้เขากรีดยางไม่ได้ เกี่ยวกันไหมครับเกี่ยวไหมครับ อันนี้เรามีหลักฐานบันทึกอยู่นะครับเป็นวิดีโอที่พูดอยู่นะครับแล้วอาจารย์การุณได้ถามนายอำเภอว่าคุณชื่ออะไรบอกเขาบอกว่าไม่ได้ครับบอกไม่ได้ต้องให้เกียรตินายอำเภอนะครับนายอำเภอกับเราเป็นคนเหมือนกันหรือเปล่าครับ นะครับอาจารย์การุณได้บอกชื่อเอ่อให้จดบัตรประชาชนทุกทุกอย่างแต่เขา เขาไม่ยอมบอกชื่อเขานะครับมันน่าสงสัยนะครับไม่รู้ว่ามีความผิดอะไรจึงไม่กล้าบอกชื่อตัวเองครับผม
ของทางเพชรบุรีนะครับอากู
ผม นายสมพรแวววณีนะครับวงเล็บอากูนะครับเป็นตัวแทนเพชรบุรีนะครับ วันนี้ได้เอาข้าวสารอาหารแห้งพร้อมทุกอย่างมามอบให้หมู่บ้านสันปันน้ำพี่น้องเรานะครับเราจะไม่ทิ้งกันนะครับรับประกันได้ครับ
ก็พัทลุงนะครับอีกจังหวัดหนึ่งขออนุญาตใช้เวลาเล็กน้อยครับ
ครับสวัสดีครับผมสาพร ทิพย์จำนงจากพัทลุงนะครับ ผมเห็นความรักชาติของพี่น้องที่นี่ผมมีความประทับใจมากๆครับแล้วก็ อยากให้พวกเราสู้ต่อไปแล้ว ไม่ว่าเกิดอะไรขึ้น พวกเรา จะไม่ทิ้งพวกท่าน แล้วก็ อย่าไปให้ราคากับไอ้คนไทยที่มันเข้าข้างพวกเขมรมาตลอด พวกนี้มันเปลืองน้ำเปลืองอาหารเปลืองอากาศสุดท้ายมันเป็นพวกหนักแผ่นดิน อย่าเก็บมันใส่ใจมันมากมาย อย่าไปสนใจมันมาก มัน มันต่ำกว่าที่เราคิดครับเพราะฉะนั้นขอให้พี่น้องสู้ต่อไป ถึงวันหนึ่งเราก็มาแม้เราจะอยู่โน่นเราก็พยายามจะช่วย สื่อข่าวให้พี่น้องพยายามจะเก็บข้อมูลทุกอย่างจากที่นี่ไปให้พี่น้องทางใต้รู้มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆจนกว่าไอ้พักพักหนึ่งมันจะ บรรลัย ขอบคุณมากครับพี่น้อง